ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน บ่หยังดอกลูก ไปไว้ต่อก่อน เพราะว่าแม่ต้อยเปิด
น้องริสา
นั่งนานอยากกลับบ้านไม่เข้าห้องน้ำไม่กินข้าวเลย
โอ้ยปวดจะเนี่ยอยากมา อึด
ดีใจนะครับว่า
นี่น่ากิน กินได้อยู่ป่ะ ในต่อยแล้วเตรียมคอไว้ดัน
ยังก่อน เตรียมของมาไปแล้วบ่
อ๋อสั่งเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ยแน่นอน
เอา
สุดยอด
แฟนเบิดแล้วบ่ดากรถ เอาตัวนั้นเบิดแล้วบ่
โอ้ยกินข้าวอิ่มแห้ง แม่ต้อยเตรียมป่นไว้ให้ กินเบิดบักหลาย กินป่นก็ข้าวเหนียว เพราะฉะนั้นก่อนนอนเฮาต้องเผาผลาญเฮาต้องกินเพื่อที่จะขับทุกสิ่งทุกอย่างออกที่เรากินไปนะคะบ่ให้มันตกค้าง แล้วก็บ่ให้มันหลงเหลือในลำท้องลำไส้เฮา มันจะบ่ได้อ้วนจะบ่ได้ ลงพุง นี่เลยค่ะที่สำคัญก็คือระบบขับถ่าย คนไทยยาก ท้องผูกกรดไหลย้อนแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องตัวนี้เลยจ้ะ ให้กินยูรีวิวมาจ้ะ กล่องเล็กทดลอง350บาทส่งฟรีไปเลยค่ะกล่องใหญ่650บาทส่งฟรีไปเลยจัดเลยค่ะรีบเลยค่ะสำหรับลูกค้า ประจำ2กล่องใหญ่แถม1กล่องเล็ก จัดไปเลยค่ะตุนไปเลยนี่เลยค่ะทุกคน กินก่อนนอน กินเยอะก็ไม่หวั่นค่ะเพราะว่าเรามีตัวช่วย ลดหุ่นลดพุงลดน้ำหนักนะคะด้วยการล้างลำไส้ล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกทางอุจจาระในตอนเช้าออกหมดไส้หมดพุงเลยจ้ะ ทีมสนใจได้เลยนะคะ ดื่มน้ำตาม ใครอยากได้พิมพ์สนใจใครที่ไม่มั่นใจอ่านรีวิวก่อนใครที่กินอยู่รีวิวใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะถ้าดีถ้ารู้สึกมั่นใจค่อยซื้อไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะคะแต่อยากแนะนำว่าใครที่เป็นริดสีดวงทดลองดูแค่กล่องเล็กรู้เรื่องแล้วค่ะพิมพ์สนใจค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลองไฟสวัสดี
ค่ะคนสวย งามขึ้นเลยค่ะสวยสวย
สวัสดีค่ะแม่
สวยขึ้นเยอะเลยสวัสดีค่ะเดเด้
เป็นลูกแม่ไหมกันเลยอยากหุ่นดีขึ้นแม่
สวัสดี สวยแล้วสวยแล้วป้าคืองามขึ้นมาพักเลย
สวยขึ้นอยู่ป่ะแม่
มากมาก มากมากเลย
ไอ้แม่มาอยู่วันนี้
สวัสดีค่ะ นั่งเมื่อย
เมื่อยมาจะอยู่โทษคุ้มอยู่
เมื่อยเมื่อยหลาย
วันนี้มาเล่นกับแม่มัดนะคะมาชมบ้านตอนคืนพี่น้อง
นะคะ
เฮ็ดคักแท้แม
กำลังลองไฟกำลังล่องไฟค่ะ
พาไปดู
เอาคือว่านุชจะมาด้วย
เพื่อนใส่กระเป๋าแม่หนูว่าเดินเดิน
โอ้เป็นเห็นไหม
โอเคเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาเดี๋ยวหนูมาเอาให้
สวนจัดไฟคือสวยครับแม่
ว้าวไฟสวยมาก แบบอลังการมาก วันนี้นะคะเรามาหาแม่มัดนะคะอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแม่ต้อนรับดีมาก
สวยมาก
เพื่อนล่องไฟสวยแห้งพี่น้อง
คือดีค่ะพี่น้องเอ้ย สวยงาม แม่เราก็จะจัดงานในสวนบ้านเรานี่ใช่ไหม
ใช่เลยค่ะจัดในนี้แหละ
สวยมาก
จัดในนี้เลย อัน
สะอ่อนแต่เพิ่นโยกอันนี้ได้ไหมอันนี้
ฮะ
ล้างรถนี่ไหม
ชีซ้ำเข้าไปนั้นไม่ว่าอะไร มุมนี้จะเอารถแห่มา หลังจากที่เราแห่มาใช่ไหมรถแห่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำเป็น
อ๋อ เอาแล้วมันจะเข้าฝั่งไหนอะแม่
สนามกีฬาให้เด็กน้อยเล่นใช่
มันจะเข้าตรงไหนรถแห่
เอารถแห่เข้านี่ไงมันมีทางเข้าอยู่
อ๋อเขาจะเอากระถางดอกไม้ออกมันมา
ไม่มันเข้าได้อยู่มันมีถนนอยู่ด้วย มันเข้าได้อยู่แล้วก็
อ๋อ
จะทำเป็นสนามกีฬาให้เด็กน้อยสนามฟุตซอล ตีแบดตี
ครับครับครับ
เออเห็นมันกว้างเนาะ ไปเลยเคลียร์ใหม่ เคลียร์ใหม่จัดใหม่ แต่งใหม่ อาจจะมีอะไรได้
บ้านแม่มัดคือสวยมากเอาดีๆแม่ตอมมาเนี่ยมากคักเด
มาต้นใหม่
มักต้นไม้แม่ตอมแล้วมักต้นไม้ เมื่อกับเราถึง สะออนบ้านแม่อันเขาไปหาอยู่กาฬสินธุ์น่ะนะโหลดแม่ตอม
ค่ะ
แล้วมักต้นไม้แม่ตอมมัน
ดูมันก็สว่างมากจนไม่ต้องเปิดนะ เปิดก็สว่าง ใช่
สวย
บรรยากาศดีมาก
12 วัตต์อยู่นะ
ถ้าแม่อยากให้มันสอบร่วมแม่ต้องเปลี่ยนหลอดเป็นหลอดสีเหลือง
จะกระอยากให้มันสว่างแต่ว่ามันสว่างชอบสีขาวใช่ต้องการให้มันสว่างนั่นแหละสว่างข้างโคตรมัน12
อะ ถ้าสีขาวก็ต้องสว่าง
วัตต์ ต้องเปลี่ยนเบาลง
สลับกันก็ได้ตัวค่ะแม่
ซ้ำนี่ก็ดีอยู่มันจังแจ้ง
สลับกับอันสีไข่น่ะไหมคะ
เหลือง มีเหลืองเนาะขาว
ว่าเขาบ่ต้องเอาเหลืองหลายเอาไข่เอา
มันจะสว่างอาจจะมีกลิ่นนะกินว่ามันกินอย่างได้กินดินเขาหมักนี่
แต่หนูก็มักแจ้งจังซี่เด้ แต่หนูก็มักแจ้งจังซี่เด้
อันเนาะ
อย่าย่ามคนหลายๆมันซองหากันมันอยู่ถูก
เขาเจ้าก็ถึงสบายสบายใจเนาะรู้สึกว่ามันแบบ
แม่น
มันสว่างนะไปใส่มาใส่
แม่นจ้า
เพื่อนก็บอกอยู่ว่าให้เอา สว่างดีนะ ง่ายดี ไม่เอา
ตาเหลือกกันเนี่ย
เราอยู่ด้วยฝั่งก็กินขาวเป็นเมาหรอวะ
เนี่ยมาหลับเลยมาหลับเลย มาหลับ
ฮัลโหล มาแล้ว
โอเคค่ะเรามาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะคะเตรียมสวยๆฉ่ำๆกันไป
เข้ามาเลย
อาจจะยังนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC นี่เลยนะคะวันนี้นะคะเราก็ยังไม่ถึงบ้านนะคะ
เอ้ย
เรามากับผู้บ่าวเหนือนะคะ
เอาแม่แม่
ตื่นแล้ว
ก็อยาก
ตื่นตบมือ
ตื่นมาตบมือเหรอ
อุ้ยคุณตื่นวะแล้วนอนหลับโกนกองงันมูโตมือลุกขึ้นบ้านเปิดตาอยู่มือตีแล้ว เลิศตื่นมาสามปฏิสัมพันธ์
สร้างปฏิสัมพันธ์เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน เราจะไปไหนนี่
เราจะไปบ้านแม่มาดยางตลา
ตลาดกาฬสินธุ์นะจ๊ะ
ด จะกินข้าว
พอสี่มาภาคไว้กับบันจักเถื่อพี่น้อง
เออเออ
เราจะต้องไปบ้านแม่เราจะต้องไปหาแม่เพราะว่าแม่คิดถึงเรา
เออ
ตบมือ
เอ็ดดี
ตื่นมาสามวันที่สัมภาษณ์
ถือว่าปฏิสัมพันธ์ยังไม่ถึงบ้านนะคะพรุ่งนี้ถึงจะถึงบ้านไม่ยี่ตอบขึ้นฮอดแล้วพี่น้องเจ๊หญิงโทรมาบอกขึ้นฮอดสู้มือสู้มือ เจ๊หญิงก็ขึ้นฮอดหลาย
ได้อีแม่ไปข้างอีหลีได้สาวนี่
แม่
ไปตั้งแต่วันที่25
แม่เข้าไป ใครยิงดีเนาะ
ไปอีหลี
ขึ้นเหนือล่องใต้
เอารถมาเองตั้งแต่วันที่25บอกเข้ามา
อืม
แม่ยุ้ย
ฮะ
วันนี้คิดฮอดหลายวันนี้เอาหมอลำไปงานเลยแมันบอก
โว้ย
เอาอีหลีเด้บอกงาน
เอามารับไปงานอีหลี
เออ
ไปล่ำ
12เอามารับไปงาน
เออเออแมนแมนแมน
วันที่12เอาหมอลำมางาน
สู้ระเบิงบานแล้วสิเฮ็ดหยังสู้สู้กินเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
อันนอหมอกนอมาอยู่แล้วก็สิซับมาแกงสู้กินเบิดเพราะว่าบ่ได้เมื่อบ้านดน
เออเลิศอยู่ เก่งทำไม
วันที่25นี้นะคะอ๋อวันที่12นี้นะคะเราก็จะมีกลุ่มปิดนี่ลุยจับฉลากได้จ๊ะอาสยามค่ะน้องเกมจับได้อะไรลูก
ปีตะกแตนครับ
ตะกแตนชลาดา คุณเด้จับได้อะไรคะ
แม่พึ่งค่ะพุ่มพวง
แม่พึ่งพุ่มพวงฮอสซี่
ยิ่งยงยอดบัวงาม
<laughs> ตุงหนิงอาภาพรนครสวรรค์
โอ้
ได้โอ้ยได้
โหเก็บตกบ่
ตุ้งหนิงรู้ว่าเจ้าได้ยัง
ได้ยัง
ไม่ใช่เห็ดเพาะตลก
ตาหวานว่ะ
เออแล้วลองเพลงวันเดอร์
เราร้องเพลงเพราะโอเคครับ
ลองเพลงวันเดอร์
ลองมวนยูเพิ่นน่ะ
เรื่องเขียนซื้อแม่อาภาพรใส่ลงไปน้ำแม่
เซฟ
เชปะ
เช
เซบะ
บะ
เขาอีอ่านเลยเขาทาน
เฮ้เฮ้บ้า
เพลงนี้ขึ้นมารู้เลยว่าเป็นอัน
เจอกันที่กาฬสินธุ์นะคะวันนี้นะคะเราจะไป เล่นบ้านแม่มัดนะคะ ไป ฉ่ำความสวยเพิ่งมานะคะเดได้นอนรอจนหลับนะคะ
ใครไหนตื่น
เย่นะ
นี่
เย่
<laughs> พรุ่งนี้ถึงบ้านแน่นอนนะคะพรุ่งนี้ถึงบ้านแน่นอนนะคะคุณแม่ต้อมขา
อยากกินหอมแม่ตำเหรอ
พรุ่งนี้ถึงบ้านแน่นอนนะคะคุณแม่ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปหาแม่มัดที่กาฬสินธุ์กันจ้าเพราะว่า เราคิดถึงแม่แม่คิดถึงเราเราก็ต้องไปหาแม่นะคะ